ไวรัสใบด่างนะคะ ลูกค้าแจ้งก่อนเลยว่าทุกวันนี้ยังไม่มียารักษาค่ะ สาเหตุเนี่ยเกิดจากแมลงหวี่ขาวนะคะ ลูกค้าแมลงปากดูดตัวร้ายเลย เป็นพาหะที่พืชเราเนี่ยเป็นไวรัสใบด่างค่ะลูกค้าแนะนำว่าป้องกันไว้ก่อนดีสุดเลยค่ะ วันนี้เลยรวมยาที่ป้องกันและกำจัดแมลงหวี่ขาวมาให้ค่ะ ตัวแรกก่อนเลยลูกค้ากลุ่ม ซี เอ อ่ะสารที่ใช้ได้นะคะ ลูกค้าตัวแรกเลยซองนี้เลยค่ะอะซีทามีพริดนะคะ ลูกค้าใช้ได้อะซีทามีพริดนะคะ และขวดนี้ลูกค้า อิมิดาโคพริดค่ะ อิมิดาโคพริดใช้ได้ค่ะลูกค้า และตัวต่อไปค่ะ ไทมีท็อกแซม ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ ลูกค้านะสามตัวที่กล่าวมาเลยลูกค้าเป็นยากลุ่ม ซี เอ ค่ะ ป้องกันและกำจัดได้ทุกเพลี้ยเลย แล้วก็แมลงหวี่ขาวนะคะ ลูกค้านะ แมลงบวกก็ได้ค่ะลูกหมัดผักก็ใช้ได้นะคะ ลูกค้านะ กลุ่ม ซี เอ ทั้งสามตัวนะคะ และอีกกลุ่มหนึ่งลูกค้าพามาดูเลยอ่ะตัวนี้เป็นตัวเก่งนะคะ ลูกค้าเป็นกลุ่ม เก้า บี ค่ะ ชื่อสารว่าไพมีโทรซีนนะคะ ลูกค้านะ กลุ่ม เก้า บี ค่ะ ได้ทั้งเพลี้ยแมลงหวี่ขาวเหมือนกันลูกค้า ก็รวมแล้วประมาณนี้นะคะนะ ฉีดป้องกันก่อนดีสุดเลยค่ะ ลูกค้าใช้ได้หมดทุกพืชทุกช่วงนะคะ